สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง PC Android และ iOS ครับ สามารถดาวน์โหลดลิงก์ในใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะตามปกคลิปเลยนะครับผมนะ มารีวิว Hunter นะ สายยิงไว SPD 193 นะครับผมนะ ซึ่ง บอกเลยว่า ไม่ต้องมีประดับก็ไปได้แทบจะทุกที่เลยนะครับผมนะ โอเคมา ก็ของที่ใส่เนี่ยก็จะเป็น หูมูล นะหูมูลบวก7นะครับผมนะเป็นการ์ดเวนเบิร์กก็ แล้วก็เป็น หูดำนะครับผมนะสำหรับ ตีนี่แรง SPD 5 ตี แบบหุ่นแรงนะปากอโรจินะครับผมนะน่าจะเป็นปากที่ดีที่สุดแล้วสำหรับสายตีไวยิงไวนะโอเคแล้วก็เป็น เสื้อไทยนะครับผมเด็ก2กับ3นะเป็นการ์ดอนุเลียนทั้งหมดเป็นการ์ดเซตนะครับผมนะแล้วก็ กระเป๋าพึ่งบวก5นะซึ่งถ้าบวก7เนี่ยจะได้ ไกลอีกจะได้ไกล5อีกซึ่งน่าจะแรงกว่านี้เลยนะแต่ก็โหใช้งบเยอะนะบวก7ผมว่าน่าจะยากเลยแล้วก็เป็นรองเท้านะครับผมนะโจมไกล2มือแมนก็คือการ์ดเซตหมดเลยนะเป็น กบอลิเกเตอร์นะแล้วก็เป็นประดับ04ซีร่อมนะครับผมนะซึ่ง กด buff เนี่ยพอกด input แล้วเนี่ยกด skill แล้วเนี่ย SPD อยู่193 Attack เนี่ย ATK 600 เลยนะ ก็ ของคอร์สเนี่ยจะเป็น SPD 3 ชิ้น จะมี ตรงไหนบ้างมี บอยแคปกับไปนะเป็น SPD นะแล้วก็รองเท้าเป็น SPD นะส่วนหูก็จะเป็นยิงไกลเสื้อเป็นคิ9อันนี้ก็จะเป็นฟรี20น่าจะทางยังทำไม่เสร็จนะโจมกลางด้วยนะประดับ แล้วก็ยิงไกลอีก6โอเคของก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็จะไม่ได้ฟาร์มให้ดูยอด อะไรนะก็จะพาไปดูการยิงหลายๆ map ก็คือดูบรรยากาศในการยิง ก็คือดูรีวิวแล้วกันว่าในการยิงไวแค่ไหนจบมอนดีแค่ไหนนะเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก map แรกก่อนเลยก็จะ เนี่ยแหละไป map ที่ผมชอบทำ quest บ่อยๆนะ เป็น map กิฟเนียนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคยเป็น map ที่ คนฟาร์มเยอะเป็นพวกโลกโบนะตอนนี้ก็ map แตกไปแล้ว เดี๋ยวผมเอากุญแจก่อนไม่มีกุญแจไปไม่ได้ ครับผม ไป map ไหนก็ได้ผมแค่ test ดูนะ ผัวเมียเลยจริงๆเสื้อเนี่ยควรจะเป็น มันเป็นการ์ดเซตอยู่แล้วนะมันเปลี่ยนเป็น แม่มดไม่ได้ แต่ก็ต้องระวังตอนมันโซดีๆสำหรับใครที่จะ มีเซตแบบนี้แล้วจะมาฟาร์มนะแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้มาฟาร์มแบบนี้หรอกมันจะมี map ที่ทำเงินได้ดีกว่าแต่ให้มาดูบรรยากาศรีวิวดู ความไวในการยิง SPD เนี่ย193 ตันเลยนะไม่ต้องกดเบิ้ลเลยไม่ต้องเปลืองเลย อันนี้ก็สำหรับผัวเมียข้อดีของมันก็คือเราใส่คอร์สกลางเขนเพิ่ม ความแรงเนี่ย ต่อ monster undead กับ demon เนี่ย 15% เลยซึ่งถ้าใส่ปีกอื่นก็จะไม่แรงเท่าปีกนี้นะ ถือว่า เป็นปีกที่ดีเลย ยิงดอกนึงเนี่ยโอ้โหเนี่ย แรงจัดเลย เวลาติดหูมูลนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เวลาติดหูมูลคือแบบชี้ร้องเลย แต่เลือดมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อาจจะ ตายง่ายไปหน่อย อันนี้แบบผมยังมีกัมอยู่นะอันนี้เทสแบบมีกัมเลยนะ ก็ถือว่า เพลินๆดีนะครับผมสำหรับแบบนี้นะ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมนะแมปผัวเมียนะ อาจจะลองยิงไอ้นี่ก็ได้นะ วิลลี่ใช่ไหมตัวเนี้ยที่มัน drop รังผึ้งบ่อยๆเลย อย่างเงี้ย drop รังผึ้งบ่อยอย่างเงี้ยเราก็ยิงได้ ตัวใหญ่เขายิงตัวรังผึ้งด้วยใช่ไหมเนี่ยมัน drop ดีนะมัน drop บ่อยอุ้ย แต่เราก็ต้องใช้ลิงช่วยเก็บละกันนะเก็บเองน่าจะลำบากหน่อย ถือว่าดีเลย โอเคครับผม เดี๋ยวไป map ต่อไปนะครับผมนะก็จะเป็น map หุ่น map หุ่นนี่ map ยอดฮิตเลยนะ ไป map หุ่นเนี่ยผมลืมบอกไปว่าในตัวเนี่ยมี ธนูทองอีกหนึ่งอันนะเป็นเป็น2วัว1คูกับ2เหมือง1คูนะสลับกันใช้ถ้ามาแบบนี้ก็คือก็ต้องกดสลับกันใช้ ไป เป็นไง โห แทบไม่ต้องพึ่งประดับฮันบิทบีดเลยนะ อันนี้ก็คือจบมอนก็พอไวพอสมควรส่วนตัวใหญ่ก็2วัว เพราะเวลาติดหูมูลเนี่ยมันก็ตายไม่ยากนะ เน้นให้มันหูมูลบวก7ขึ้นไปมันก็จะ มันก็น่าจะไวแล้วก็ติดง่าย มีแบบบวก7ขึ้นไปมันก็น่าจะแบบแต่ง เห็นไหมถ้าไม่ติดมันก็นานอยู่นะพูดถึงว่าถ้ามันไม่ติด ก็นานเหมือนกันแต่พอติดแล้วโอ้โหคีกระจุยเลย นี่ไง ถือว่าอยู่ใน rate ที่ดี ไป ประมาณนี้นะโหถือว่ายิงสนุกยิงเพลินอยู่เหมือนกันนะเซตนี้ ราคาก็ไปสืบกันเอาเองแล้วกันนะ <laughs> ก็ หลักหมื่นหลักหมื่นแน่นอน แต่กี่หมื่นอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ต้องไปคำนวณดูเอานะ ก็คร่าวๆก็ถ้ามีเซตนี้ก็สนุกฟาร์มสนุกเลย ส่วนเจ้าของเนี่ยเขา นี่เขาฟาร์มอีกชั้นหนึ่งนะอีกชั้นหนึ่งก็ฟาร์มสนุกนะแต่อีกชั้นหนึ่งจะไปมันต้องมี trick นะ มันต้องมี trick มี trick ในการฟาร์มสลับหลายอย่างหน่อย โอเคป่ะเดี๋ยวไปดู map สุด จริงๆถ้าวิ่งลง เดี๋ยวผมพาไปดูชั้น3ด้วยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวได้เดินไปเก็บหน่อย เดี๋ยวผมพาไปดูชั้น3นิดนึงแล้วกัน ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะผมหลงทางว่ะ มา ทางนี้ถูกไหมถูกแล้ว ไปเดี๋ยวพาลุยชั้น3ชั้น3ก็โหก็ต้องค่อยๆค่อยๆไล่เคลียร์ไป ทีละตัว เอาดำออกก่อนเลยดีกว่าดำมันโหด โอ้ยดูดิแหวนเหมือน drop ดีนะ drop ดีอยู่นะ จริงๆมี trick ในการจบมอนไวกว่านี้หน่อย แต่ซึ่งไม่บอกขอกักไว้ก่อน ขอกักไว้ก่อนขอกักไว้ก่อน เนี่ยบรรยากาศชั้น3ก็ประมาณนี้ฟาร์มได้นะรายได้ดีไม่แพ้กันเลย นะ กำประมาณ10กว่า M ไม่ใช่นะ <laughs> หยอกหยอกหยอก พวกจังหวะนี้พวกคอมเมนต์ด่ากันเพียบ โอเคครับผมสำหรับแมตช์นี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมนะ2ชั้นเดี๋ยวไปดู ผีลอยกันบ้างนะครับผมนะ ครับผมมา แมปนี้ก็จะเป็น ขนาดใหญ่เนาะ อุ้ยตายง่ายเลยนะ ตายง่ายเลยนะ ไวอยู่นะ อาจจะช้ากว่าเบิ้ลนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้ ไม่เปลืองมานา อาจจะช้ากว่าเบิ้ลนิดนึงแบบเบิ้ล one hit อะอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันยิงหลายดอกหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ ช้ามากนะ พูดถึงว่า เป็นไงอุ้ย drop ดีนะเนี่ย ใบชุบเนี่ย มันนะยิงมันเลยนะ193เป็นสายที่แบบไม่ใช่ธนูเบิ้ลน่ะ เป็นธนูทองเน้นยิงไวอ่ะ เป็นไง โอ้โหมีเซตนี้ ถูกใจสายฮันเลยนะโอ้เป็นไง drop แล้วนี่ drop แล้ว ผมว่าเดี๋ยวผมต้องมาจัด สักกัมหนึ่งแล้ว ผมว่าต้องมาจัดผีลอยอีวิดุษเนี่ยสักกัมหนึ่งแล้ว มาดูลายโอ้โหเป็นไง มัฟ drop เลย ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะ3 map ยอดฮิตก็จะเป็น3 map ทำเงินเนาะสำหรับ จะดูแม็กมาก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่ตัวนี้มันไม่เหมาะกับแม็กมานะแม็กมาก็เป็น map อีก map หนึ่งทำเงินเหมือนกันนะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนเนี่ยรู้ว่า map ทำเงินมี map ไหนบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกดูแล้วกันนะถ้ามีตัวที่เขามาให้รีวิวก็ไปได้เดี๋ยวจะไปดูนะ จริงๆแม็กมาก็ไม่ค่อยได้รีวิวเลยนะรีวิวแต่ประดับไปแบบ ไม่ได้รีวิวจริงจังเลยเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้มันเดือดอยู่ <laughs> ก็ไม่อยากจะ เข้าไปอยู่ในสงครามนะ ก็จะช้ากว่าเบิ้ล one hit นิดนึงแต่ประหยัดแน่นอน ประหยัดแน่นอนแต่จริงๆอุ๊ยนี่ไงการ์ดอีวิดุต โอ้โหมาแค่มารีวิวการ์ด drop เลย ประมาณนี้ละกันนะโอ้เบิ้ลไวไม่ใช่เบิ้ลไวดิยิงไวนะรัวเลย SP 193สนุกเลยอยู่แบบไหนก็ได้ไปได้ทุกที่เลยนะไม่ต้องพึ่งประดับ ability อาชีพด้วยประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามไปด้วยละกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับไปละ